โอ้ย ไอ้หน้าหมูตู้เอ้ยอะ หอมนะเนี่ย งงอ่ะ อ่ะ มามา โอ้ ไม่ชอบกินแบบนี้ใช่ไหม ต้องไปคลุกไก่นี่ก่อนเนาะ
แมวบ้านฉันไม่กินแบบว่าเป็นชิ้นๆน่ะ แมวบ้านฉันต้องกินแบบขยำขยำอย่างนี้แล้ว